สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา 9:35 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ทรงเปิดอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารสำหรับใช้เป็นอาคารสำหรับปฏิบัติงานถาวร เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2565 ลักษณะเป็นอาคาร2ชั้นแบบอารยสถาปัตย์ที่ออกแบบให้ผู้ที่ใช้งานสามารถใช้ประโยชน์จากตัวอาคารได้อย่างสะดวกสบาย ไม่มีความซับซ้อน สามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้ทุกเพศทุกวัย รวมไปถึงคนที่ทุพพลภาพ โดยเป็นศูนย์ประสานงานในการช่วยเหลือประชาชนและขับเคลื่อนพัฒนางานของสภากาชาดไทยในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารจัดอบรมการใช้คู่มือเทคนิคสกาฟโฟลดิ้งให้แก่ครูและอาสาสมัครช่วยสอนเสริมของเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารเพื่อเพิ่มศักยภาพและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยเพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยในการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นอกจากนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารยังร่วมมือกับองค์การกาแดงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในการมอบอุปกรณ์ต่างๆอาทิเครื่องปั่นเลือดและเตียงบริจาคโลหิตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยอีกทั้งสะท้อนถึงความร่วมมือด้านสาธารณสุขที่ใกล้ชิดระหว่างสองฝั่งโขง